ครับในฐานะผู้จัดงาน EnwastExpo 2024 นะครับก็มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับการตอบรับจาก Exhibitor กับ Visitor ที่มาร่วมงานในตลอด 3 วันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในทุกวันที่มีการจัดงานนะครับท่านจะได้รับธุรกิจได้รับอะไรที่กลับไปมากกว่าที่ท่านมาในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ Exhibitor ทุกท่านนะครับที่มาร่วมการจัดงานในครั้งนี้นะครับถ้าไม่มีท่านนะครับงานคงจะไม่เกิดนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และก็ในส่วนของผู้มาเยี่ยมชมงานนะครับต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับที่ท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับ Visitor ให้การตอบรับแล้วก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งครับขอบพระคุณครับ ครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดงานครั้งหน้าที่เป็นเรื่องของ Environmental and Waste Management Expo นะครับทุกท่านจะให้การตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ พบกันครั้งหน้าใน EnwastExpo ครับ